สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ Trips in My Memory และ Knot จะพาทุกคนไปชมห้อง Grand Deluxe Suite นะคะของ Sheraton Grand Dubai นะคะ และไปชมกันว่าวิวจากห้องเป็นยังไงกันบ้าง คุ้มค่ากับการเงินที่จ่ายไปในราคาหลักหมื่นของเราหรือเปล่าต่อคืนนะคะ เน้นย้ำว่าหลักหมื่นต่อคืนค่ะ ตามไปชมกันเลยค่ะว่าภายในห้องมี amenities อะไรบ้างมี facility อะไรกันบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Trips in My Memory นะคะ ช่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยวช้อปปิ้งไลฟ์สไตล์แล้วก็sharing เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ของ Knot นะคะ ก็จะพาทุกท่านเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่นใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข้างๆกันไว้ด้วยนะคะ
อย่างที่บอกนะคะวันนี้เราย้ายห้องแล้วนะคะ เรามาอยู่ที่ห้อง Grand Deluxe Suite นะคะ ของ Sheraton Grand Dubai นั่นเองค่ะ เริ่มเข้ามาก็เจออันนี้เลยค่ะ เป็น powder room นะคะก็คือ ห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ เนื่องจากห้องนี้เป็นสวีทนะคะ ก็จะเป็น one bedroom นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ก็มี amenity มาให้เป็นเลกองบองนะคะ เหมือนกับที่เชอราตันRoyal Orchid Sheraton ของเรานะคะ นี่ ห้องน้ำนะคะไปแล้วมี ฝักบัวชำระด้วยนะคะ แล้วก็นะคะก็มีตู้เสื้อผ้านะคะ ก็มีเครื่องชงกาแฟเป็นเนสเปรสโซ่นะคะ นี่ ที่นี่เนสเปรสโซ่แคปซูลเป็นแบบเรียกว่าเป็น cap ที่เป็น reusable นะคะ เป็น compostable นั่นเองนะคะ ก็คือย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ Coffee Planet นะคะ มีกาแฟมีชา เป็นชา Twinings เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีแก้วกาแฟให้ นี่ค่ะ มีน้ำให้มา4ขวดนะคะ เนาะ นี่มีกระติกน้ำแข็งกาน้ำร้อนนะคะ อันนี้ก็คือดึงออกมาเอาไว้สำหรับวางของได้นั่นเองค่ะ amenity เหมือนกันเนาะ ที่ชั้นวางของนะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ นี่ มีไวน์ขวดหนึ่งนะคะ เขาไม่ได้ให้นะคะนั่นคิดเงินนะคะ ตู้เย็นค่ะ ทำให้ไอ้นี่นะคะ นี่ค่ะ มา one bed ของเรานะคะ ก็จะมีโซฟาเป็นห้องนั่งเล่นใหญ่อลังพอสมควรนะคะ ไฮไลท์ห้องนี้ไม่ได้อยู่ที่ความห้องอลังนะคะ แต่มันอยู่ที่วิวค่ะ เดี๋ยวให้ดู เป็นวิวของ World Trade Center นะคะ ตึกนั้นกำลังสร้างอยู่นะคะ นี่ตึกลูกกอล์ฟนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นถนนนะคะ เมื่อกี้คือที่เรานั่งมาก็คือ metro ที่เราลงตรงนั้น แล้วก็เดินข้ามถนนเข้ามานะคะ ก็เดินประมาณไม่ถึง10นาทีก็ถึงแล้วนะคะ นี่คือถนนที่เรียกว่าถนนเศรษฐกิจของที่ดูไบนะคะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ นี่ก็คือห้องนะคะ ห้องรับแขกอลังมากนะคะ นี่ค่ะ เราไปดูห้องนอนกันค่ะ ประตูนี้ปิดได้นะคะ นี่ค่ะ ปิดได้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ นี่คือห้องนอนของเราค่ะ King Bed นะคะ ก็มีโต๊ะทำงานนะคะ สามารถ share screen ผ่านมือถือได้ เนาะก็มีโซฟาให้นั่งนิดนึงนะคะ วิวขอบอกว่าเป็นวิวเดียวกับเมื่อกี้ นี่คือ walk-in closet ค่ะ เมื่อกี้ข้างนอกมีตู้เสื้อผ้าแล้วหนึ่งชุดนะคะ ข้างๆกับมินิบาร์เนาะ แต่ข้างในมี walk-in closet อีกหนึ่งชุดนะคะ นี่ค่ะ นี่ ก็มีรองเท้านะคะ มี amenity มี ซักผ้าต่างๆนะคะ นี่ค่ะ bathrobe นะคะ แล้วก็นี้เป็นที่วาง trunk นะคะ ก็คือวางกระเป๋าเนาะ เปิดกระเป๋าได้ข้างในก็เป็นเก๊ะเฉยๆ และที่สำคัญประตูห้องน้ำนี่คือห้องอาบน้ำของเราค่ะ อลังไหมก็คือเข้าได้สองประตูนะคะ ก็คือห้องนอนมาอันนึงนะคะ แล้วก็มาจาก walk in closet ก็ได้ด้วย มี his and her นะคะที่นี่ห้องนี้นะคะ เมื่อกี้ที่ Deluxe เนี่ยค่ะ จะมีแค่อ่างล้างหน้าอันเดียวเนาะ อันนี้ก็จะเป็น his and her นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะแชมพูนะคะ ซึ่ง อันนี้ก็จะเป็นของอีกยี่ห้อหนึ่งนะชิชิดีคามิเลียนะคะ อันนี้เป็นยาสระผมนะคะ ซึ่งโดยปกติคิดว่าปกติเขาน่าจะใช้ให้เป็นอันนี้นะ แต่ช่วงนี้เนื่องจากราคาหรืออะไรก็ตามเนาะ ก็เขาก็จัดไว้ให้นะคะ นี่ไปดูกัน นี่ นี่ก็คือมีห้องส้วมอีกอันนึงนะคะ ก็จะมีบิเดนะคะ แล้วก็สุขาก็คือชักโครกนั่นเองนะคะ นี่แล้วก็นี่ค่ะ อาบน้ำนะคะ ก็มี rain shower มี shower ปกตินั่นเองค่ะ เลิศไหม ชอบไหม ชอบมากนะคะ เรามาดูกันว่าในนี้มีอะไร นี่คือ amenity ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าไม่เหมือนกับ Deluxe นะคะ ห้องนี้อันนี้จัดมาให้เลยนะคะ ก็คือมีรูฟา2อัน มี dental kit นะคะ ก็คือแปรงสีฟัน ยาสีฟันเนาะ มี mouth wash มาให้ มี shower cap นะคะ แล้วก็มี cotton มีสำลี ต่างๆนะคะ มีมาครบเลยนะคะ อยู่ในนี้เนาะ นี่ค่ะ body lotion อะไรต่างๆ ก็เรียกว่าอยู่ในนี้ครบนะคะ ครบครันมากๆ แล้วอยากได้อะไรก็สามารถ request ขอเพิ่มเติมได้นั่นเอง เก็บของ เลิศไหม ชอบไหมคะ ชอบมากนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องขอ request เขาเพราะว่าขอหมอนเขาเป็น โฟมไปไว้ใบหนึ่งนะคะ แต่ยังไม่มาเนาะ โอเค งั้นก็ถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ Trips in My Memory นะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันต่อนะคะ ว่าทริปนี้เรามาทำอะไรบอกแล้วว่าเรามาทำงานนะคะ เปลี่ยนที่ทำงาน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปดู conference ที่เราจะไปนะเนาะเป็น speaker ด้วยนะคะก็อาจจะมีได้ถ่ายให้ดูว่าแวบๆอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองดูกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเนาะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ลอนดอนนะคะ สวัสดีค่ะ